โอเคครับผมกลับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ run ไปกับการ์ดเกม Summoner Master รุ่น New Era นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าแห่ชุดใหม่ออกมาแล้วนะฮะก็ได้เติมตัวเล่นกันไปอุตลุดเลยนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับบล็อกนี้หลังจากที่ผมได้เปิดแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันเติมตัวเล่น ในชุดบล็อก 1 2 นะครับผมแล้วก็ชุด D4K 3 ที่ผ่านมาเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับคือไม่ได้เปิดคอนเซปต์ใหม่อะไรใดๆ แต่ว่าจะเป็น seal ในเรื่องของการเอาไปอัปเกรดนะครับผมของ seal ในชุดบล็อกที่ 1บล็อกที่ 2 และบล็อกที่3ครับผมในรุ่นของ D4K นั่นเองนะครับผมซึ่งผมมองว่าจากจุดนี้เนี่ยเป็นข้อดีเลยนะฮะเพราะว่า seal บางตัวนะเป็นแบบบางใบนะครับคือน่าเล่นมากๆ แต่ว่าด้วยมีความเล่นยากนะครับผมในจุดที่แบบว่าชุด 1 ชุด 2 ชุด 3 มาเนี่ยครับบาง deck เนี่ยแทบจะไม่ถูกแตะเลยนะครับผมเนาะก็ตามสภาพครับผมอันนี้เข้าใจได้นะฮะหลังจากชุด Stardust ออกมานะครับผมต้องบอกเลยว่ารหัสเนี่ยเป็น Stardust 01 ไล่ไปเลยนะครับผมอันนี้คือเติมนะครับผมเป็นชุดแบบชุดเสริมนะครับเป็นชุดพิเศษเลยกันเลยก็ว่าได้นะครับผมตามนั้นเนาะโอเคครับและสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมจะเอา deck นกนะครับผม #BeatBird นะครับผมนะเอามาโชว์ให้ดูครับผมว่าคอนเซปต์ของมันเล่นอะไรบ้างนะครับผมก็ตามสภาพครับผมไปดูกันจ้าไปฮะ ก็ จริงๆ deck นกนะครับผมก็คือเป็นอะไรที่ผมมาชอบอยู่แล้วตั้งแต่แรก ๆ แล้วด้วยความน่ารักของเจ้าไอ้เจ้าอะไรนะ Chubby Birkin เนาะอ่ะตามสภาพนะฮะสำหรับใบใหม่แน่นอนครับผมนั่นก็คือเจ้าน้องตัวนี้เลยนั่นก็คือ Sasha นะครับผม The Hunter นะครับผมเป็น seal ค่าไร่4นะครับผมค่าใช้ 3 ดาบ 9 โล่ 9 มีท่ารวมร่างด้วยกัน 2 ท่าครับผมรวมร่างสูงสุดแฮชแท็กบวกธาตุลมแฮชแท็ก bird นะครับผมบวกธาตุลม ดาบจะสูงสุดอยู่ที่ 12 กันเลย แล้วตอนเข้ามาเดี๋ยวได้1 spell ด้วยนะครับผมตามนั้นฮะ ability ครับผมบอกว่า hashtag bird นะครับผมธาตุลมอื่นฝ่ายเราเนี่ยจะดาบบวกขึ้น1นะครับผมคือหลักๆเลยเนี่ยคือเจ้า hashtag bird ในชุดก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยครับต้องบอกเลยว่ามันไม่มีตัวบวกพลังแบบตรงๆเนาะเพราะฉะนั้นทำให้เจ้า bird ทั่วไปเนี่ยครับตัวจิ๋วมากๆนะครับผมก็จะต้องพึ่งในเรื่องของการติดของเพื่อเอาไปสู้ ซึ่งมันตั้งยากมากนะครับผมตามสภาพนะตามนั้นนะฮะแล้วก็มี skill ด้วยครับซึ่ง skill เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันคือไฮไลท์ของ Sasha ใบใหม่นี่แหละนะฮะจ่าย 3 MP พร้อมกับ1 spell นะครับผมนั่นก็คือ skill นี้ใช้ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นแหละนะฮะก็มี hashtag bird นะครับผมธาตุลม MP ค่าไล่3อื่นขึ้นไปใน3ฝ่ายเรานะครับผม1ใบให้ดาบบวกขึ้น 2 เป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมและ seal 1ใบฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเปลี่ยนลายนั่นเองนะฮะจากจุดนี้คือใช้ skill buff พลังแล้วก็ทำให้ seal ฝั่งตรงข้าม1ใบเปลี่ยนลายได้นะครับผมไม่ว่าจะผลักตัวใน Attack Line ลง Defense หรือจะดึงจาก Defense ขึ้นมาสู้ก็ได้นะครับผมอันนี้ดูดีมากนะครับผมไปต่อฮะใบถัดไปนั่นก็คือเจ้าทันเดอริกนะครับผม เจ้าทันเดอริกนะครับคือจากเดิมเนี่ยรวมร่างแฮชแท็กบีด2ใบนะครับผมดาบจะสูงสุดอยู่ที่ 12 นะฮะจากจุดนี้เนี่ยคือเขาก็ไม่ได้บวกพลังอะไรนะครับผมนอกจากมี ability บอกว่า Ability hashtag beat นะครับผมใบอื่นฝ่ายเราโจมตี seal นี้จะดาบบวก1ขึ้น2 turn คือทันเดลิกจะตัวโตได้ก็ต่อเมื่อเห็น Beast โจมตีนั่นเองนะฮะก็แน่นอนครับแต่ว่าในเรื่องของการเอา Beast ไปตีมันก็น้อยอ่ะที่จะเอาไป beast หา Beast ตัวใหญ่ๆขึ้นไปสู้นะครับผมคือใหญ่สุดในแฮชแท็กที่เป็น bird ด้วยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าทันเดอริกนี่แหละนะครับผมแล้วก็มี skill ครับบอกว่าจ่าย 2 MP นะครับผมยืน attack line seal 1ใบนะครับผม seal นี้รวมร่างนะครับผม hashtag bird 1ใบนะครับผมใบอื่นฝ่ายเราโจมตีนะครับผมโดยท่าโจมตีใดก็ได้แม้ไม่รวมร่าง1 turn นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยมันเห็น Beast ตีมันจะบวกนะครับผมตัวใหญ่ๆกันไปเลยทีเดียวแต่ skill เนี่ยครับมันจะ buff พลังนะครับผมก็คือให้ hashtag bird นะครับผมใบอื่นฝ่ายเราโจมตีได้นะครับผมด้วยท่าโจมตีใดก็ได้นั่นเองอ่ะก็แน่นอนครับในเรื่องของการทำให้ bird วิ่งตีได้ผมบอกได้เลยว่ามันทำไม่ได้นะครับผมตัวมันไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะฮะก็เริ่มจากเจ้าชับบี้นะครับผมชับบี้นะฮะก็คือ ตัวเนี้ยมันรวมร่างง่ายครับรวมร่างธาตุลมหรือว่าจะเป็น hashtag bird ก็ได้มันจะดาบ10นะครับผมต่อให้ได้รับผล skill ของเจ้าทันเดลิกมันก็ยังอยู่แค่10นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกเฉยๆในเรื่องของการเอา skill นะครับผม buff เปลี่ยนท่ารวมร่างแล้วก็วิ่งไปตีเนาะก็ไม่ได้ใช้ครับผม ability ถัดมานะครับผมของเจ้าตัวนี้บอกว่ามีธาตุลมอื่นในสนามเรานะครับผม seal นี้เข้ามาในสนามนะฮะ hashtag monster นะครับผมธาตุดิน MP ค่าไล่1นะครับผมฝ่ายตรงข้าม1ใบเปลี่ยนลายนะครับผมจากจุดนี้ก็ใครเล่นธาตุดินนะครับผมที่มี seal MP ค่าไล่1นะฮะก็ต้องระวังเจ้าชาบี้นะครับผมสักนิดหนึ่งนะครับผมตามสภาพครับหลังจากนั้นก็จะเป็นตัว buff พลังให้กับเจ้าเรียกทองก้อนแล้วกันนะล่มชิ้นนะฮะ ก็ตัว buff พลังให้กับทองก้อนนะครับผมนั่นก็คือชับบี้เบอร์กินนะฮะเป็น seal ค่าไล่1นะครับผมค่าใช้1นะฮะไม่ใช่ตัวตีแน่นอนเอามาใช้ ability นี้ครับบอกว่ามี hashtag bird นะครับผมใบอื่นในสนามเรา2ใบขึ้นไปนะฮะ seal นี้เข้ามาในสนามเจ้า ทองก้อนของเราเนี่ยฝ่ายเราเนี่ยบล็อกการสวนกลับ1 turn ก็คือวิ่งไปตีแล้วจะไม่แพ้นั่นเองนะครับผมตันนะแล้วก็เจ้าทองก้อนฝ่ายเราเนี่ยที่ติดนะครับผม Mystic ชนิด PS นะฮะของเราเนี่ยจะดาบบวก1นะครับผมแล้วก็โล่บวก1เพิ่มเติมด้วยนะฮะถ้าลงเจ้าชับบี้เบอร์กินได้4ตัวนะฮะผมก็จะติด PS ครั้งเดียวก็ทะยานไปบวก4นั่นเลยนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่น้อง Sasha จะมานะครับผมเจ้าใบนี้จะทำให้น้องทองก้อนตัวใหญ่นั่นเองนะครับผมก็ตามสภาพฮะแต่จากจุดนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเน้นเจ้าชับบี้เบอร์กินมากแล้วนะครับผมเพราะว่า Sasha มาแล้วนะฮะบวก1ให้อุตลุดเลยนะครับก็ตัวใหญ่ดีนะ ใบถัดไปที่เป็น hashtag bird นะครับผมก็ บอกได้เลยว่าเอามาทำแค่เป็นท่ารวมร่างนะครับผมก็คือเป็น bird นี่แหละเป็น hashtag beast hashtag bird นะครับผม มี skill ครับบอกว่าจ่าย2 MP นะครับผมมี hashtag beast ธาตุลมนะครับใบอื่นในสนามเรานำ Mystic นะครับผมชุด12 The Hangman นะครับผม ฝ่ายตรงข้าม1ใบในสนามไปไว้ใต้กล่องนะครับผมก็คือเอามาไว้เตะ Mystic ชนิด The Hangman นั่นเองนะฮะก็ตามสภาพครับหลังจากใช้ skill ไปแล้วหรือเราไม่ได้ใช้อะไรก็ตามนะเอาไปเป็น seal รองรวมร่างเสียส่วนใหญ่นะครับผมตามสภาพครับผมแล้วก็เป็นใบสุดท้ายครับที่ใส่เข้ามาก็จะเป็นเจ้าเชาๆนะครับผมเอามาทำท่ารวมร่างเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่ามันจะต้องใช้ธาตุลมนะครับผมหรือ hashtag beast หรือ hashtag bird ในเรื่องของการรวมร่างเนาะเจ้าเชาๆเนี่ยมันเป็น hashtag beast แล้วก็เป็นธาตุลมครับอย่างน้อยๆก็จะดึงไปรวมร่างกับ seal ใบใหญ่ๆได้นะครับผมแล้วก็เป็นคอนเซปต์สุดท้ายครับต่อให้list deck จะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ seal ที่ผมจะใส่มาใน deck ตลอดเวลานะครับผมนั่นก็คือเจ้าเซเบรัสนะฮะ คือต้องบอกว่าขออนุญาตครับแสงลง คือเซเบรัสนะครับมันจริงๆมันจะเก่งมากถ้าเล่นกับธาตุไฟธาตุมืดเนาะเพราะว่าเขาจะรวมร่างได้นะครับผมแต่ถ้าเขารวมร่างไม่ได้เนี่ยเขาจะยืนที่ดาบ7นะครับผมและมี ability ที่บอกว่า seal นี้โจมตี seal ใบรองรวมร่างได้ คือหลายช็อตครับผมที่เซเบรัสอยู่ๆก็ตัดทอนตัวใหญ่ของเขาลงนะฮะแล้วก็ ตี seal รองเนาะแล้วก็ให้ตัวใหญ่ของเราเนี่ยวิ่งเข้าไปสู้ได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมเซเบรัสทำเกมให้ผมตรงเนี้ยบ่อยมากแล้วก็เยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเซเบรัสเนี่ยผมแทบจะไม่ถอดออกจาก deck เลยนะครับผมจากจุดนี้ใน deck ต่อให้เปลี่ยน list แล้วนะครับผมก็ใส่ไปถึง 2-3 ใบกันเลยทีเดียว ก็ตามสภาพครับผมหลังจากนั้นในหมวดของ Mystic นะครับผมหลังจากที่มี Mystic มาเติมในชุดของ Stardust ใหม่แล้วเนี่ยหลังจากนั่งชั่งใจนะครับผมแน่นอนครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเจ้าแหวนลมนะครับผมต้องมีแน่นอนครับติด PS ให้กับน้องทองก้อนเมื่อไหร่ก็ตัวใหญ่ๆกันไปนะครับผมและก็จะเป็นหมัดด้วยนะฮะถึงแม้จะอยู่เพียงแค่2 turn แต่ดาบบวกขึ้น 3 เลยนะครับผมติดใน turn เนี่ยวิ่งตีก็แรงมากนะครับผมในขณะที่ตีเสร็จนะครับผมฝั่งตรงข้ามจะตีกลับมาเราก็ยังบวก 3 อยู่นะครับผมจากจุดนี้คือผมชอบมากนะครับผมตามนั้นนะแล้วก็เป็น Mystic ที่ผมมองว่ายุคใหม่ๆเนี่ยรวมร่างกันบ่อยนะครับผมเพราะฉะนั้น Thunderbolt เนี่ยผมแทบจะใส่เป็นมิสามันไปแล้วนะครับผม 2-3 ใบกันไปเลยนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับติดไว้1ใบนะครับผมเพราะว่าเป็น unique ด้วยนะครับผม กอเรียนะครับผม MP ค่า4ทารอตนะครับผมมี seal ฝ่ายตรงข้าม2ใบขึ้นไปในสนามนะครับผมนำ seal ฝ่ายตรงข้าม1ใบกลับขึ้นมือใบนี้คือเป็นไฮไลท์สุดๆกำลังฝั่งตรงข้ามกำลังยืนตัวใหญ่ได้เปรียบนะครับผมอยู่ๆเข้า turn เราจ่าย4ยกขึ้นมือไปโลดนะครับผม Mystic ที่ติดบน seal นั้นอยู่เนี่ยก็จะหลุดไปด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นกอเรียนี่เป็นอะไรที่แบบพลิกสถานการณ์ได้เลยนะต้องบอกว่าอย่างนี้ครับผม แล้วก็ใบถัดไปครับที่เลือกใส่ได้เลยครับนะ Binding Queen หรือกอเรียอะไรก็ได้ครับแต่ผมเนี่ยจะแอบไว้อย่างละใบอยู่แล้วนะครับผมเนาะเป็น PA 4 turn นะครับผมผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสั่งการ seal ที่มีค่าดาบมากที่สุดทุกใบในสนามของตนได้นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยมันแปะนะครับผมแล้วส่งผลให้กับผู้เล่นนะครับผมไม่ได้ส่งผลให้กับ seal นะก็ผู้เล่นนะครับผมห้ามสั่งการนะตามสภาพครับผมจากจุดนี้จะแก้ได้ก็ต้องทำลาย Mystic อย่างเดียวเลยนะครับผม แล้วก็จะเป็น Mystic นะครับผมที่เป็น unique ใบใหม่เลยนั่นก็คือ Stardust นะครับผมเป็น Mystic จ่าย 3 MP Interfere Relic นะครับผม Ability บอกว่า seal 1ใบนะครับผมดาบบวก3โล่บวก3และบล็อก Mystic ประเภททารอตนะครับผม MP ค่าได้1ฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะเวลาถึง2 turn นั่นเองนะครับผมจากจุดนี้คือดีโคตรๆนะครับผมคือแจ่มเลยนะบวกพลังได้แบบ interfere นะครับผมบวก3นี่สวนกันอุตลุดนะครับผมแต่อย่างที่บอกครับเป็น unique นะครับผมตามสภาพเลยฮะโอเคครับผมสำหรับ list deck ของผมเนี่ย Mystic ใบอื่นเนี่ยคงไม่ได้นำเสนอนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากจุดที่ผมจัดเนี่ยมันแทบจะไม่มีเซตใดๆล็อกแล้วนะครับผมถ้าเป็นเซตตีก็อินควิดยินหยางบวก no attacking นะครับผมหลังจากนั้นจะเป็น Curse Jewel ผสมไปก็ใส่ได้นะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละท่านเลยนะครับผมที่อยากจัดเล่นนะครับผมสำหรับ list deck ของ Sasha ผมต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูกันดีกว่าครับผมไปครับสวัสดีครับ